นี่ครับ เก็บนำกันแล้วครับ
มาเทร่วมกันเบิ่งพี่น้อง ว่าจะได้หลายปานใด โอ้ย สองสีเด้ สีหนึ่งดินดำ
สองสี
อ๋อ อันนี้ห้องก็ขึ้นใหม่ๆโลด อันนั้นมันคนละดิน
มันหน่อยเด้อนี่
เอาไปมาคือหลายแถวะ ยกเบิ่ง บ่หลุด 3 กิโลค่ะ ยก พวกนี้ล่ะ โอ้ย
แบบหลาย
แบบหลาย สะออน สะออน
ขูดขาเห็ดแล้วบ่เนาะ
ขูด
อันนั้นแล้วเด็กน้อยขูดเท้า
เออ เด็กน้อยมากเดี๋ยวก่อน
โอ้ย สะออน งามคัก
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะครับ มื้อนี้บาสพ้อเห็ดไว้แล้วพี่น้อง บาสสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดนำกันเนาะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับว่าบาสสิได้เห็ดหลายส่ำใดครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับ
อยู่อันใกล้ๆเถียงอยู่เลยค่ะ เห็ดกระได ไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พูดนะ มาเบิ่งเห็ดนำกันแน่
พูด พูดกับแม่เนี่ยผม
โอ้ย พูด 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 เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ย อยู่บ้านไปหา มาซองเบิ่งอยู่เด้มื้อนี้
เบิ่ง
มาอยู่เด้
เบิ่งเลยนะ งามผมบ่ล่ะ
เบิ่งสิเบิ่งให้เบิ่งจุ่มนี่ค่ะ ดึงออกได้ดอกไม้นี่นะ นี่ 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 ใต้นี่ เห็นยังนี่
ไปมาอยู่เด้
พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ข่อยคันแข้วกลุ่มนี้ โอ้ย
ก็แม่นนี่นั่น นั่น นั่น นั่นก็
เอาแม่น นั่นนี่ นั่นนี่ เอานั่น นั่น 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 พูด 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 พูด
โอ้ล่ะ
พูด พูด ออกอีกที เอาออกที่นั่น
พี่ พี่ นี่ก็แม่นนี่นะ
โอ้ย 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 โอ้ย
นะ หอมตะพ่นละ
พี่ พี่อ้วน เอาเนี่ย นี่ นี่ เห็นบ่นั่น ออกนั่นนี่
หอมตะพ่น หอมตะพ่น
โอ้ย
โอ้ ละ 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 บัง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอาละ
เออ นี่พอบังเนี่ย
ละ ละ หอมตะพ่นละ ละ
พี่น้อง บังเนี่ยละพี่น้อง เอาน้ำข่อยนั่นนี่ ข่อยสะออน
อันนั้นก็แม่นเด่น
แม่นจ้า แม่นหมดเลย โอ้ย
ก็แม่นเด่นนี่ นี่ นี่
กำลังสิพากันย่างเมือแล้วค่ะ
เห็นบ่เพิ่นน่ะ
อันนี้ยุดข้างเขาหน้า โอ้ย อันส้นจุ่มนี่ค่ะ เดี๋ยวเสียไหมคะเนี่ย เมียนไหมคะเนี่ย
มันซ้ำแน่นอน
นี่ ยังว่ามันต้องถึง เออ เออ เออ
มาได้คลิปแน่นอน พ่อยมาแม่นเอา หนูเฮ็ดบ่ถืก
โอ้ย จุ่ม
โอ้ ดอกแบบงามเลย
ไข่ไก่เนาะค่ะ มันจังอันดอกงาม นี่ เออ แตกโป๊ะขึ้น โอ้ย อย่าเก็บ มือกล้องอย่าเก็บ มือกล้องอย่าเก็บ
เอาใส่กระตากระตาไป
น่ะ ไอ้แล้วมึง
โอ้ เป็นหยังดอก
เป็นมันว่าเห็นเห็ด
พี่น้อง มันเห็ดเป็นไงพี่น้อง ดอกพอดีครับ
ซ่า
โอ้โห หมู่นี่บัด
ซ่า
เด้อพี่น้อง พี่น้อง มาเก็บนำกันเลยครับ
ดอกพอดีคักแท้นะ เนาะ ฝนตกวังอัน 5 โมงแลงนี่จ้ะ
เดี๋ยวแม่นี่
เดี๋ยวๆ มือกล่องสูงกว่า โอ้ย ไม่ขี้ดิน ถ้าฝนบ่ตกนี่เฮาคือสิบ่เห็นเนาะ
เห็นแล้วเนาะ คนหมานเด้นี่
ฮะ ทางไหน นี่บ่
จ้ะ มีอยู่บ่
มือกล้องเกือบนั่ง มือกล้องเกือบนั่ง อันกำลังสิพากันย่างมาขึ้นรถค่ะ บาดนี้อัน มาอัน ย่างมาอันหน้าเถียง พอดีพ้อ มันไฟพ้อบ่ได้ฟัง แม่นไฟพ้อบ่คุณ
พ่อเพิ่นไปหา
นั่นน่ะ แม่นบ่นั่น ไปอยู่ทางคุณบ่
โอ้
งามพอดีค่ะ ตัวงามค่ะ ไปอยู่ไหน ไปอยู่ไหนอ่อน ไม่เห็นเหรอ
เห็น เปิดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ เปิดไปเลย เออ นี่ นี่เงาใหม่กับแม่น นี่ นี่ นี่
โอ้ย สงสารเห็ดลูกข่อย อันเดพ่อเบงแม่นบ่นั่น หรือไฟผู้ใด แม่นบ่นั่น
สองไฟเด่น
โอ้ย สองไฟเร็วๆ
บ่เป็นหยังดอก เพิ่นบ่มาญาติเฮาดอก ของนี้พี่น้อง โอ้
ตัดออกไปบ่นี่นะ
นี่ เอา เอานี่ก่อน
เอา เจ้าของเหยียบ
เอา มันละอ้วน บ่ทันเหยียบ
เอาตารางก่อน โอ้ย ปวดสั่น มือกล้องก็เก็บ แต่ว่าหันเปลี่ยนกันพอดีคนละหมู่
นี่พี่น้องมึงนะ ให้มันจะ
มาคลิปเก็บเห็ดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ฝากมาติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องติ๊กปาพาลุยหน่อยเด้อ
อู้ หมานสุดๆ เลยพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้หมานค่ะ
โอ้ย อย่าอยู่มา อย่าอยู่ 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 เห็ดขวงเบิดแล้ว เห็ดขวงเบิดแล้ว
นี่พี่น้อง
อย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อพี่ อย่าเฮ็ด เอาคือบ่ไปหม่องแจ้งๆ
อันตรายอยู่เหงามันบ่มีเด้อ
ทำไปได้
สวย
ระวังน้ำกระดอละ
พี่น้องนำกันครับ
เอาย่างกูไปไปกูมาแม่พ่อ
อ๋อ แม่น
ดินดำ
โอ้ ก็เห็นน้ำบ่เดี๋ยวนี้มันก็มาแล้ว
ซุมบ่เห็นก็ทันเอาแล้ว อันใดทันเอา ทันเห็นเฮาก็ทันเอา เฮา มื้ออื่นเฮาจังมาเอาใหม่
หยังเนาะ
อื่นเฮาจังมาเอาใหม่ อันดอกใดบ่ทันเห็นก็ได้ มันหักไป
เดี๋ยวหมู่ก็ลงไปเลย เสียงเด็กน้อยน่ะ มันเสียงดัง
ครับ มันปวด ตามมา
อย่าไปใกล้ๆ ลูก อย่าไปใกล้ๆ ลูก
เกิดนำเหง้าไม้ขึ้นมาพี่ สุดๆ เลยในเหง้าไม้
ลูก ลูกมันว่าเขาว่าแล้ว เอาเลิกๆ ลูกเด้อ อย่าดึงมันขาดมัน
อย่าบัง เด้อ อยู่หากอันต้นสตอค่ะ อันปลูกสตอไว้นี่
เอาต้นสตอบ่ดิแม่ แม่น มาพี่จอย เดี๋ยวให้พ่อเอามุ่นเบิดละลูก บ่เฮ็ดดอกลูก เออ ไอ้ดาวเฮ็ด ไปเถียงบ่ พี่จอย มาพี่ มาพี่ มา อย่าบอก อย่าบอก
บอกไกลๆ ก่อน ขึ้นไปเทิงก่อน
กับแกนี่
หัวขาด
ย่างขึ้นเบิดเอา
จ้า จ้า ไป ไป ลูกจะเอามีดไปขูดขาเห็ดด้วยลูก อันนี้นี่ไป ไป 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 พากันมาไปขูดขาเห็ด
บ่หน่อย
อ๋อ อันนี้ก็แม่นนี่
บ่หน่อยเด้อค่ะ
เจ็บ
เห็ดบ่
อยู่ มาลูกมา
โอ้ อันนี้หม่องแบ่งบ่นี่ แบ่งแดง
นี่ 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 เห็นบ่นี่ แม่น เอ้า นักแปะเลยนะ
แบ่งก็แบ่ง
ค่ะ คือพี่น้องฟังพุ่นก็มีเห็ดเด้อพี่น้อง ฟังนี่ก็เห็ดแบบนี้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย
หากล้องนะ กล้องกูบ่ทัน
โอ้โห
ดินมันแข็งมันบ่ใจ ดินมันแข็งมันร่วนบ่ได้ กระต้าออก
วางมีดไว้
กระต้าออก
กิ่งลงกูซะ
ก็ลืมบ่ดอกนี่
เอาไปนี่ตัว
โอ้ย อันอยู่อันไก่อันใบบักกูดได้ยินหอมใบบักกูด
ไก่อยู่นี่ก็แม่นเป็นปุ๋ยอย่างดี
ไก่นอนอยู่เทิงกกไม้เด้อไก่ แบบปุ๋ยแบบดีเลย
มันติดหากอะของ
เออ เดี๋ยวค่อยเอาให้ที่เรา
เอาหนีจากก่อน
ค่อยๆ เอา
หนึ่งปอแปะ
ฝุ่น ปอแปะ เรื่องฝุ่นมา
ซักซักก่อน
ขึ้นมา
โอ้ย
เก็บแล้วแกงไผแกงมันเด้อ หาเอาเด้อ บ่ขูดให้เด้อ
โอ้ ไก่นี่ แบบงามเลยนี่
ฝุ่นขี้ไก่บ่
โอ้ ดอกนางมันเกิด
ดอกขาวมัน
ดอกนางมัน
บ่
เนี่ยฮอร์โมนออกมา
ตักลงไปแล้วกัน
ตักขึ้น ตักขึ้น นั่งเก็บผู้เดียว โอ้ ข้อยคันแข้ว ข้อยจะเก็บ มือกล้องจะเก็บ อุ๊ย ดอกคือพอดีค่ะแท้นะ
คิดว่าสิเห็ด เห็ดสิเกิดได้เกาะออกมัน มันเอาแล้ว ฝนตกมาใส่นะ เอ้า นี่เด้
อิหยัง เอา ผู้ใด
แล้วสิขึ้นไปเอานะ
นี่เด้ ผู้ใด
นี่เด้ นี่เด้ ปุ่น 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 ไปยืน ไปยืน
เอาสั่น
ดอกบานเราไปยืน
ฮะ
ดอกบาน
อยู่แกในซอกมันเบิ่งเอาบ่
เอา เหยียบจนมุ่น เหยียบจนมุ่น
เจอแล้ว
นี่
โอ้
โอ้ย พ่อเพิ่นซัก
ขาสั่น
พ่อเพิ่นซักเอา
ขาสั่นบ่ มีอีกอยู่บ่ทางใต้น่ะ
โอ้โห แต่เมื่อกี้มาแม่
ไปหาหยังอีก โอ้ มีดเขาบ่มีได้บ่
มดแดงเลยอุ้ม
คือเรา
เอานี่เด้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่แล้ว ไปสิเอานี่แล้ว
สาวเป็นผู้เก็บเป็นผู้เก็บ
ล่าสุด โอ้ เอ้า ดอกงาม
อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะนี่ นี่
แต่ว่ามันเป็นปวกเนาะ อันเอาบ่ได้เลิก ไปก่อน ไปก่อน เออ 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 สามดอก สามดอก
ขาวเพ้อเวอร์ ขาวจูนพูน ที่แม่จึงเป็นตาให้เกิดเนาะ
มันก็ขาว
เดี๋ยวบ่
มันจะขัวมึงไง
ถุงมัน
ติดตาเป็นผู้กินว่าก็เป็นผู้เอาพี่น้อง
เบิดแล้วบ่ล่ะ
คุณก็มันมีตาอย่างเขายังใส่ผมมาแล้ว
เออ นั่นน่ะ เขาเจ้าเก็บเห็ดได้นั่น ฮะ เจ้าเก็บเห็ดได้ เขาเจ้าไฟตำๆ
มีผู้เก็บบัตร นี่แหละครับ คลิปแรกกับคลิปสอง คลิปแรกก็เก็บสองช่องพี่น้อง น้องพลอยแม่เพ็ญกับช่องติ๊กบาทนี่นะครับ เก็บนำกันครับ โทรเอิ้นลูกหลานมาเก็บนำกันนี่นะครับ มาคลิปสองเก็บบาทกับน้องพลอยแม่เพ็ญคือเก่าพี่น้อง เก็บนำกันนะครับ ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ท่านเอาร่วมกันครับ
ถ้าร่วมกันเนาะ คือสิได้เต็ม
ครับ นี่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องติ๊กบาทพาลุยนำด้วยครับ คลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ